สวัสดีค่ะ เอฟ ซี นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะที่ทุกคนถามหาถึงข้าวหอมนะคะ ว่าข้าวหอมหายไปไหนข้าวหอมอยู่ยังไงนะคะข้าวหอมก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะที่เอ่ออยู่ติดแม่นะคะ ชอบนั่งตักชอบไปไหนไปไหนกับแม่เหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้หายไปไหน แต่ช่วงนี้ข้าวหอมซูบลงนะคะ คือเหมือนผอมลง เพราะว่าข้าวหอมไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบกินข้าวนะคะ กินอาหารเม็ดของตัวเองเนี่ยไม่ค่อยชอบกิน ตอนนี้คือว่าชอบกินขนมนะคะ ติดขนม เพราะว่าความผิดทั้งหมดเนี่ยต้องต้องต้องบอกก่อนว่าพ่อชอบแอบให้ขนมข้าวหอม แล้วก็ข้าวหอมเนี่ยชอบกินขนมมากนะคะ โดยเฉพาะตอนนี้ที่กินก็คือว่าแม่ทำเอ่อเขาเรียกว่า ขนมไหว้พระจันทร์น่ะนะคะ แล้วก็แม่ก็เอาทุเรียนกวนเนี่ยกลับมาบ้านด้วย ก็จะติดทุเรียนกวนมากเลย ชอบทุเรียนกวน คือจริงๆเขาเป็นคนที่ชอบทุเรียนอยู่แล้วนะคะ พอได้กินทุเรียนกวนก็ยิ่งชอบหนักเลย แต่ข้าวก็กินบ้างนะคะ แต่ก็กินไม่เยอะนะคะ ข้าวหอมก็ยังเป็นข้าวหอมคนเดิมนะคะ ยังน่ารักเหมือนเดิม ยังไม่รู้ภาษีภาษาเหมือนเดิมนะคะ ทุกอย่างคือยังคงเดิมในความเป็นข้าวหอมนะคะ แต่ว่าผอมลงนะคะ ผอมลงค่อนข้างเยอะทีเดียว แล้วก็ ถามว่าข้าวหอมเป็นหวัดไหม มีอาการบ้างนะคะ แต่พอดีว่าแม่เนี่ย ได้ที่ปรึกษากุนซืออย่างดีในเรื่องของการใช้ยานะคะ ฆ่าหวัด เขาเรียกว่า รักษาหวัดนะคะ ข้าวหอมก็เลยเป็นไม่มากแล้วก็หายเร็วนะคะ เพราะว่าข้าวหอมเนี่ยจะให้เป็นอะไรเหมือนคนอื่นไม่ได้เด็ดขาด เพราะข้าวหอมรักษายากมากๆนะคะ คลิปนี้ก็เลยเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่ได้ให้เห็นข้าวหอมนะคะ แล้วก็ได้ฝากถึง เขาเรียกว่ายังไงดีล่ะ ผู้มีพระคุณกับข้าวหอมนะคะ ที่ได้ออกค่ารักษาให้ข้าวหอมตั้งแต่แรกด้วยนะคะ เผื่อว่าท่านยังดูอยู่แล้วก็ยังติดตามข้าวหอมอยู่นะคะ จะได้เห็นว่าพัฒนาการของข้าวหอมและข้าวหอมก็ยังอยู่กับแม่ดีนะคะ แต่ถามแม่ว่าแม่รู้จัก ท่านที่มีเมตตากับข้าวหอมที่ออกค่ารักษาให้ข้าวหอมไหมนะคะ แม่ต้องต้องต้องบอกให้ เอฟ ซี ทราบเลยนะคะว่าแม่ไม่รู้จักท่านเป็นการส่วนตัวนะคะ และแม่ก็ไม่ทราบด้วยว่าท่านคือใครนะคะ ถามว่าแม่อยากรู้จักท่านไหม มันเป็นธรรมดาค่ะที่แม่อยากจะรู้จักท่าน แม่อยากจะรู้ว่าใครได้ช่วยข้าวหอมไว้นะคะ แต่แม่ไม่มีโอกาสที่จะได้รู้จักท่านนะคะ ไม่ทราบด้วยเหตุผลกลใดก็ตามนะคะ แม่ไม่สามารถที่จะรู้จักท่านได้ว่าท่านคือใครนะคะถามว่าแม่อยากรู้จักไหม แม่อยากรู้จักมากนะคะ ตั้งแต่วินาทีแรกที่ท่านบอกว่าท่านจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายข้าวหอมให้เอง วินาทีนั้นแม่รู้สึกใจฟูมาก แล้วก็อยากรู้จักท่านจริงๆ ถ้าท่านดูคลิปนี้อยู่ แม่ข้าวหอมอยากบอกว่าทุกวินาที แม่อยากเจอท่าน อยากรู้จักท่าน ว่าท่านคือใครที่รักษาข้าวหอมให้แม่ นะคะ เพราะท่านคือหนึ่งในผู้มีพระคุณนะคะ ที่ได้ช่วยชีวิตข้าวหอม แม่ไม่รู้จักท่านจริงๆ แม่พยายามแล้วที่จะเอ่ออยากรู้จักท่าน อยากที่จะเอ่อขอบคุณท่านด้วยตัวแม่เองนะคะ แต่แม่ไม่เคยมีโอกาสนั้นเลยนะคะ แม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมแม่ถึงไม่มีโอกาสนั้น ทั้งๆที่แม่พยายามแล้วนะคะ คงเอ่อคงจะบอกได้ไม่มากว่าทำไมแม่ถึงไม่มีโอกาสที่จะรู้จักท่านนะคะ ตรงนี้แม่แม่เป็นอย่างนี้จริงๆ เดี๋ยวจบคลิปข้าวหอมที่แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะข้าวหอมกำลังจะซนต่อ ยังซนยังร่าเริงเหมือนเดิมค่ะ